เปิดเลยนะ
อ่ะ
ร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลงพร้อมกันเลยนะคะ
ที่จะให้เธอฮะอะไรยังจะให้ร้องเพลงอีกเหรอ <laughs> อ๋อ
โอเค
birthday อ่ะ
อ่ะ1 2 3ไป Happy birthday
เป็นเสียงภาษาที่ไพเราะมากครับ คุณเมเมเป็นนักร้องนะครับ
Happy birthday to you มันจะไปจบที่ตรงไหนนะคะเพลงเนี้ย อ่ะพัดจบให้ Happy birthday to you
ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนที่ร้องเพลง Happy Birthday ให้นะครับ โอเค
อ่า
ขออนุญาตอ่านแล้วกันเพราะว่าไหนๆเขียนให้ผมแล้วนะฮะ สุขสันต์วันเกิดปีที่34นะครับขอให้มีความสุขไม่ปวดหลัง คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ขอให้โดนได้ทำในสิ่งที่รักและตั้งใจแถมได้เงินเยอะๆสัญญาจะระวังหลังให้บอสไปนานๆด้วยรัก โคลบาบกรุ๊ปแอนเชอรี่ของทอมขอบคุณมากครับ
เอ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราต้อง เป็นเค้กทุบเหรอ อยากทุบไหม
อยากทุบไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะทุบหลังคนที่ร้องเพี้ยนเมื่อกี้นี้แหละ <laughs>
อ่ะมาพัดช่วย
ฝาก ขอฝากโอเคนะครับ
ด้านล่างมีเค้กอีกไหมคะ จุดไหมอยากจุดไหมคะไม่จุดเนาะขึ้นมามอบเฉยๆโอเค อ่ะเดี๋ยวเค้กก้อนที่หนึ่งเรียนเชิญค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะเค้กก้อนที่หนึ่งพี่ทอมรับมอบหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มามีอีกไหมคะเค้กมีอีกไหมมีตรงไหนไหมคะ
เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันไม่รู้เรื่อง
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เรียนเชิญค่ะ
อุ๊ย Ferrero Rocher
เค้กก้อนที่สองเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ และไม่น่าเชื่อเค้กนี้ให้พิธีกรนะคะ
โอ้ย โอ้ย
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
แบงค์ร้อยเป็นม้วนเลยแก
อ่ะมา ชิ้นหนึ่ง เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอยากลองทุบไหมคะ
ได้
อ่ะมาอีกชิ้นหนึ่ง
ผมขอทุบแล้วกันอ๋อยังมีอีกใช่ไหมโอเค
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
มาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้มีป้ายด้วย ต้องยืนถือไหม
อ่ะพี่ทอม
ครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับตอนนี้เลย
มาเลย
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ได้เดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปที่โต๊ะด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ชาบลึมบึมบึม ไปเลยไหม ไปเลย อุ้ย
มีไหมคะ
มีอีกค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มาค่ะมาค่ะ standby ได้เลยค่ะ standby ได้เลย
ครับ
มาค่ะเชิญค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
เร็ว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 
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมแม่ไม่ถอดแมส
มาเชิญค่ะฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้ ตื่นเต้นทุกชิ้น
เค้กอะน่าจะเป็นเค้ก
ขอบคุณครับ
โหเค้กบานเลย ขนม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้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 ขอบคุณครับ
มา
กางร่มนะ
อยู่ในร่ม ลองกางโชว์ดูหน่อยจะได้ไหมครับ
จ้า
ให้ผมกางเหรอ กลางแบบเจน
แม่บัง อ้าวล่มพังแล้ว
โอเคอ่ะกลางได้ค่ะ อ่า โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อน อ่ะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะ
มึงเล่นกูแล้ว <laughs> อ่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะให้พี่ทอมลงไปถ่ายรูปกับทุกคนที่โต๊ะนะคะ มา
อ๋อ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครบถ้วนไหมคะ ครบถ้วนนะคะ อ่ะยังมาค่ะ มา
ขอบคุณครับ
มาค่ะ เชิญค่ะ
โอเคเชิญเลยครับ
ค่อยๆงอก
ขอบคุณนะครับ
หมดเนาะ ยังไงดีคะตอนนี้ ยังไงดีคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ทอมจะลงไปถ่ายรูปกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ทอมพูดอะไรเกี่ยวกับงานวันนี้หน่อย แล้วก็ขอบคุณทุกคนหน่อยนะคะ ที่มางานวันนี้
ก็ไม่คิดว่างานเล็กๆของผมในปีนี้นะ จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มได้ขนาดนี้ ก็หวังว่า สิ่งที่ทุกคนกำลังเจออยู่ในทุกๆวันบางทีมันอาจจะเจอเรื่องอะไรที่มันเครียดไปบ้างหรืออะไรไปบ้างอะไรเงี้ย แต่หวังว่าการเจอของเราจะทำให้ คุณมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้บ้างละกัน ผมเองก็มีความสุขนะที่ได้เจอทุกคน ผมกลับชอบที่จะได้มีเวลาเจอกันแบบนี้มากกว่าตอนที่จะไปงานอีกเนาะบางทีผมอาจจะต้องมัวแต่ไปทำงาน แล้วก็ได้เจอกันแป๊บเดียวตอนหลังเลิกงานแค่นั้นเองแล้วเราก็ต้องแยกย้ายกันแล้ว แต่ว่า หวังว่าเราก็คงจะมีงานแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะได้เจอกันบ่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ ยังไม่ไปจากกัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก
ไม่ไปหรอก
ขอเสียงปรบมืออีกทีนึงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือผมกลัวทุกคนจะรักผมน้อยลง ผมก็เลยเอาอาหารมาล่อทุกคน ซึ่งมันก็ได้ผล
ได้จริงด้วย
อ๋อโอเค อืม แต่เราเอาแบ่งหลายคน <laughs> โอเค
อ่ะ
ได้
โอเคเดี๋ยวพี่ทอมนั่งถ่ายรูปกับของขวัญตรงนี้ก่อน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะจ๊ะ
ได้เลย